สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแฮกเกมมินินะครับ แอปที่เราต้องดาวน์โหลดนะครับ King Root ครับ แล้วก็แอปพวกนี้นะครับ ผมจะทิ้งชื่อแอปไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ แอปนี้ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดได้นะครับ เฉพาะบางเครื่องแต่เครื่องผมต้องดาวน์โหลดนะครับ ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ ก็มาเข้าแอปนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ กด Yes นะครับ เลื่อนลงมาหาเกมมินิครับ กดอันที่3ครับ เลื่อนลงไปครับ ใส่เลขอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับ ไม่ต้องเกินเลข22นะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนชุดโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับ ผมจะใส่เลข8นะครับ เข้าเกมมินินะครับ ไปดูตรงชุดเลยครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้โดยที่เราไม่ต้องซื้อเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์ ซับ แล้วก็แชร์นะครับ